ต่อไปเราจะสอนการเพิ่มสินค้านะครับ วันนี้จะยกตัวอย่างเป็นร้านหมูกระทะนะครับ อันนี้เราอยู่หน้าขายนะครับ ต่อไปเราก็เข้าที่นี่3ขีดมุมซ้ายนะครับ เลือกรายการสินค้านะครับนี่ แล้วก็เลือกหมวดหมู่หาหมวดหมู่ก่อนนะครับ หมวดหมู่เรามีอะไรบ้าง ก็เพิ่มเข้าไปได้นะครับ อันนี้หมวดหมู่ร้านหมูกระทะผมเพิ่มไปละ แต่ถ้า ยกตัวอย่างถ้าเพื่อนๆเป็นเขาเรียกอะไรเป็นร้านหมูกระทะนี่แหละ แต่มี หมวดแยกไปนะครับ เป็นหมวดน้ำหมวด อะไรก็พิมพ์เพิ่มเข้าไปนะครับ พวกอาหารเครื่องดื่ม เราพิมพ์แยกหมวดไปนะครับ เวลาเราขายเราจะได้สะดวกนะครับ ต่อไปก็ รายการสินค้านะครับ ผมจะเพิ่มรายการสินค้าก็กดที่รายการสินค้านะครับ เราก็กดบวกข้างล่างนะครับ หมูกระทะก็จะเป็นชุดๆเนาะ ก็เป็น หมู กระทะ ชุดเท่าไหร่ก็พิมพ์เข้าไปตามนี้ได้เลยครับ ชุด200ยกตัวอย่างเนาะ200หมวดหมู่อะไร หมวดหมู่ก็คือหมวดหมู่หมูกระทะเนาะแต่ผมตั้งเป็นร้านหมูกระทะ ปึ๊บ ราคาที่เราขายเท่าไหร่ตะกี้เราตั้ง200เราก็กด200นะครับ ต้นทุนก็แล้วแต่นะครับ ว่าต้นทุนของแต่ละคนจะเท่าไหร่นะครับ ผมก็ยกตัวอย่าง100แล้วกัน ผมไม่แน่ใจว่าต้นทุนหมูกระทะจะเท่าไหร่ สินค้าคงคลังอันนี้คงไม่ต้องอะเนาะเพราะว่าเรา ขายออกไปเรื่อยๆเราก็ไม่ต้องตั้งแต่ถ้า ลูกค้าจะตั้งก็ใส่ตัวเลขได้นะครับว่าเราทำไว้กี่ชุดนะครับ โอเคผมปิดไว้ ต่อไปก็ รูปภาพ ส่วนใหญ่เขาก็ไม่ใส่กันอะเนาะหรือถ้าอยากจะใส่ก็ใส่ตรงนี้ได้นะครับเราก็เลือกรูปภาพที่เราถ่ายไว้ใส่เข้าไป นะครับ อันนี้ผมเป็นมาตรฐาน ธรรมดาสีขาวนะครับเรากดบันทึก ชุด200อะไรเงี้ยราคา200โอเคกดบันทึกนะครับ ต่อไปเราก็จะเพิ่ม ชุดละ300นะครับหมูกระทะ ชุด300นะครับ เลือกหมวดหมู่หมูกระทะ ราคา300นะครับ ต้นทุนก็ครึ่งหนึ่งแล้วกัน150ง่ายดี ต่อไปก็ เสร็จละ เพิ่มอีกหนึ่งแล้วกันเป็นชุดละ400เนาะ อ๋อลูกค้าส่งตัวอย่างมานะครับเป็นชุดใหญ่500ถ้า เขาเขียนว่าชุดใหญ่ เราก็ลองใส่คำว่าชุดใหญ่ ชุดใหญ่ หมูกระทะชุดใหญ่หมวดหมู่หมูกระทะ ราคา500 บาท ต้นทุน250ขอแบบครึ่งๆเลยแล้วกัน นี่เราก็สอนไปละ กดบันทึกครับ รายการมันก็จะขึ้นเข้ามาอยู่ในนี้นี่นะครับหมูกระทะหมูกระทะหมูกระทะ อันนี้ผมต้องแก้ไหมเนี่ย200 300เดี๋ยวผมเข้าไปแก้แล้วกันแก้เป็น ชุดกลางชุดเล็ก กดเข้าไปนะครับก็แก้ได้เลย ชุดกลาง กดบันทึก ขอดูก่อน เหมือนกันไหมไปไหนละ ชุดกลางชุดใหญ่โอเค เอาวรรคออก แล้วก็ชุดเล็ก ชุดเล็ก กดบันทึก โอเคนะครับนี่ เดี๋ยวเราจะลองไปดูที่หน้าขายนะครับ เราก็พิมพ์ตรงยอดขายกดเข้าไปตรงยอดขาย อันนี้ยังเป็นร้านอาหารอยู่แต่ผมจะเปลี่ยนเป็นร้านหมูกระทะนี่เพิ่มเข้าไปละ เป็นหมูกระทะนี่ เวลาลูกค้าจะขายก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับ ชุดเล็กหนึ่งชุดใหญ่หนึ่ง ถ้ามีน้ำหรือมีอะไรเราก็ไปเลือกหมวดน้ำนะครับของผมยัง อยู่ในหมวดมินิมาร์ทเนาะ กดเข้าไป มีอะไรบ้างมีสปอนเซอร์มีสไปซ์เราก็เพิ่มเข้าไป โอเคครับ กลับไปหน้าเดิมอันนี้ ยกตัวอย่างลูกค้าสั่งประมาณนี้นะครับเราก็กดคิดเงินให้ลูกค้านะครับ กดชำระ ลูกค้าจ่ายมาเท่าไหร่ ระบบมันคำนวณให้นะครับ830 840 850หรือว่า900นะครับ หรือถ้าลูกค้าจ่ายมา 1,000 ก็พิมพ์ตรงนี้นะครับ 1,000 เราสามารถพิมพ์ยอดเงินที่ลูกค้าจ่ายเข้ามาได้ เราก็กดชำระนะครับ ถ้าลูกค้าโอนเงินก็ให้ลูกค้าสแกน QR code ตามยอดนะครับ ก็กดตรงนี้โอนเงินผมจ่ายลูกค้าสมมติลูกค้าจ่ายมา1,000กดชำระนะครับ ระบบก็จะปริ้นออกมารายการที่เราขายไปเมื่อกี้ พร้อมกับบอกว่าต้องทอนลูกค้าเท่าไหร่ นี่นะครับ สั่งอะไรไปบ้างก็มีหมูกระทะชุดกลาง ชุดใหญ่สไปซ์แล้วก็สปอนเซอร์นะครับ ราคารวมก็828เงินทอนเท่าไหร่ลูกค้าจ่ายมาเท่าไหร่จ่ายเงินสดนะครับ 1,000 บาท ระบบก็จะให้ทอน172 บาทนะครับนี่ก็จะเป็นตัวอย่างใบเสร็จนะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้ สวัสดีครับ